สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง I Love Cosplay แล้วเย้ วันนี้เรามาถ่ายรูปที่ Lamune cafe นะคะ ก็ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพี่แปะ ร้านไว้ตรงนี้นะคะ ที่เรามาถ่ายในวันนี้ ก็แบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ ก็มาอยู่กับพี่คนเดิมที่ไปงานที่ New World นะคะนี่ น่ารักมากเลย เราก็อยู่กับเจ้าของคาเฟ่นะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะก็ละมุนคาเฟ่นะคะ
ให้เวลาโปรโมท
อยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ อยู่ในตัวเมืองเลยนะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
เร็วๆนี้จะมีงานคอร์สที่นี่ด้วยนะคะกับโปรโมท
ใช่ค่ะ วันที่สามพฤษภานะคะ อย่าลืมมาด้วยกันนะ
มากันได้นะคะ พี่เป็นฝ่ายลงทะเบียนนะ สามารถมาเจอพี่กันได้นะคะ พี่แต่งคอร์สเป็นทีฟาจาก Final Fantasy เจ็ด นะคะ แล้วก็คนนี้
ก็ขอเป็นเอลิสจาก Final Fantasy เจ็ดเหมือนกันค่ะ
ก็สามารถมาเจอพี่กันได้นะคะ พี่ไม่กัด เหมือนเดิมค่ะ พี่ไม่กัด
<laughs> ไม่กัด
ไม่กัดค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ไปขอตัวไปถ่ายรูปให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ไปละ ค่ะทุกคนก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็พี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นอาคาริ นะคะ ก็ขอโทษเรื่องคอนแทคเลนส์ไว้ก่อนเลยนะคะ อย่าดราม่านะ ไม่เอาดราม่านะลูก ก็ที่จริงอะอาคาริสีคอนแทคเลนส์เป็นสีน้ำเงิน แต่พี่ไม่มีตังค์ไม่ทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์พี่ไม่มีนะคะ ก็ donate พี่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะคะ
จับเสื้อมันแกถ้าจับเสื้อสองข้างเลย
นี่คือเบื้องหลังกับการถ่ายรูป นะคะ กล้องเบอร์
เข้ามาเหรอ
เบอร์ นี่คืออาคาริในแนวแบบมุ้งมิ้งกับตุ๊กตาของเขา แต่กล้อง
โต๊ะสูงไม่ได้
นะคะ สวยค่ะ ฟาดมาก อาคาริกับกระต่ายน้อยของเขา ไปไหนหมดอ่ะ
ชื่อน้องอยู่ในนั้น ก็ขอบคุณสำหรับคนเบื้องหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณอาคาริ เบื้องหลังที่ โอ้
เนี่ยข้อเสียก็มันหลุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs>
จัดฉากเอง จัดฉากเอง ตากล้องค่ะ อาคาลีถูลูกพี่เลอีกแล้วลูก ดูนะคะซนมากเลย และนั่นก็คืออาคาลีของเรากับ ตากล้อง นะคะ ฮัลโหล มาแล้วเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอเรากันอีกแล้วนะคะ ก็ บอกไว้ก่อนโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ เราปล้นคนนี้มาค่ะ <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์เราก็อัปเดตนะคะ อัปเดตอยู่ก็ต้องใช้เครื่องนี้ไปก่อนนะคะ ก็กล้องดูปลอมมากเลยนะคะ
What the fuck?
ก็สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย